สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับเนาะยามเย็นนะครับครบ สองหมื่น ซับพอดีนะเพื่อนๆเพื่อนๆพี่ นะครับก็ครบตอนเย็นก็เล่นกันตอนเย็นนี่แหละนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับนะว่า ไอ้ พระที่นะฮะพระที่แจกห้าองค์ห้ารางวัลนะครับมีอะไรบ้างนะครับเนาะ ก็ คนที่ติดตามกันมาตลอดนะครับก็จะรู้ว่านะครับผมจะแจกพระ ทุก ห้าพัน ซับนะครับเนาะวันนี้ สองหมื่น ซับนะครับ แล้วก็ไปเจอกันอีกทีตอน สองหมื่นห้าพัน ซับนะครับเนาะก็ พระนะครับเนาะแจกฟรีนะครับเนาะส่งก็ฟรีนะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีพระอะไรบ้างนะครับผม
ก็มากันต่อนะครับเพื่อนๆพี่นะครับเนาะก็นะครับ แจกพระฟรีห้าองค์ห้ารางวัลนะครับที่ตามสัญญานะครับนะครบ สองหมื่น ซับนะครับ ผมก็จะมาแจกพระที่เคยพูดไปนะครับเนาะ ถ้าใครที่กดติดตามกันมานะครับก็จะรู้ว่าทุก ห้าพัน นะครับผมจะแจกพระทีหนึ่งนะเพื่อนๆพี่นะครับวันนี้ก็วนมานะครับครบ สองหมื่น แล้วนะครับเดินทางกันมาถึง สองหมื่น แล้วครับ ถ้าพ้นวันนี้ไปก็ไปเจอกันไปเจอกันอีกทีตอน สองหมื่นห้าพัน นะครับเนาะ นะครับก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพระห้าองค์ห้ารางวัลที่ที่มีอ่ะ ที่มีจะมีพระอะไรบ้างนะครับเราก็จะบอกกฎกติกานะครับในการที่จะจะได้รับพระนะ เพื่อนพี่นะครับเนาะ ก็องค์แรกนะเพื่อนพี่นะครับ นี่นะครับผม เป็นพระสมเด็จนะครับหลวงพ่อกวยนะครับออกวัดพระพุทธบาทนะนะครับดูความคมชัดนะครับ นี่นะครับเนาะสวยงามนะครับเนาะนี่นะครับ นะครับอันนี้องค์แรกนะครับแล้วก็องค์ที่สองนะครับนะ ก็จะเป็นนี่นะครับเนาะหลวงปู่ทวดนะครับเนาะหลวงปู่ทวด หลังอุนะครับหลวงพ่อทาบนะไม่มีนะ ปิดทองนะครับเดิมๆนะครับเนาะนี่ ดูนะครับ มีลายๆสีผึ้งเขียวนะครับผมจะบอกตลอดนะครับว่าพระรุ่นนี้แปลกดีที่ว่าเนื้อหาจะจัดนะครับจะมีสีผึ้งเขียวนี่แหละนะครับเพื่อนๆนะ นะครับแล้วก็องค์ที่สามนะครับเป็น พระศิวลีนะครับมีย่ามนะครับเนาะพิมพ์มีย่ามหลวงพ่อกวยนะครับดูเนื้อหานะ นะครับ ถึงยุคสบายๆนะเพื่อนพี่นะ แต่นะครับพระองค์นี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าออกหลายวัดนะเพื่อนพี่นะ ออกหลายวัดนะครับแล้วก็รวมถึงวัดหลวงพ่อกวยด้วยนะครับนะ แต่เนื้อหาเขานะครับเนาะเขาแท้ดูง่ายนะครับเนาะ นะครับ ก็ หลายๆวัดสร้างแล้วก็รวมถึงหลวงพ่อกวยนะครับเนาะถ้าไปใช้พุทธคุณแล้วก็ แล้วก็แบบ พุทธคุณพระแท้มันใช้ได้สบายๆอยู่แล้วนะครับเนาะ ก็นะครับมีคนเคยถามว่าเอ้าแล้วนะครับ แล้วทำไมมีย่ามแล้วทำไมถึงรู้ว่าหลวงพ่อกวยก็บอกว่าสร้างหลายวัดนะครับหลายวัดสร้างนะครับ ผมก็ย้อนถามเหมือนกันว่านะครับแล้วรู้ได้ไงว่าไม่ใช่หลวงพ่อกวยสร้างถูกไหมครับ เพราะที่มาองค์นี้คือที่มาทางนั้นเลยนะครับก็คือทางเหนือนะครับผมนะ นะครับถ้าคุณตอบได้ผมก็ตอบได้เหมือนกันนั่นแหละนะครับว่า ทำไมถึงแบบว่าหลวงพ่อกวยนะครับเนาะทั้งๆที่แบบ นะครับแล้วรู้ได้ไงว่าไม่ใช่หลวงพ่อกวยสร้างมันก็แค่นั้นเองนะเพื่อนพี่นะคำถามทุกอย่างนะครับมันมันคุยกันได้นะครับพี่นะแต่ให้จบที่เนื้อหานะครับเนาะเห็นไหมครับ หลวงพ่อกวยท่านนะครับสองห้าสองกว่านะครับเห็นไหมครับดูดูเนื้อหานะครับเนาะนะ นะครับ มันแท้อยู่แล้วครับเพื่อนพี่นะครับนะ นี่นะครับเนาะ นะครับแล้วก็ด้วยที่มาอะไรผมก็ ตีไปทางหลวงพ่อกวยนะนะครับเพราะท่านก็มีสร้างนะนะครับแล้วมาบอกว่ารู้ได้ไงว่าท่านสร้างก็ย้อนถามเหมือนกันว่าแล้วรู้ได้ไงว่าท่านไม่ได้สร้างล่ะองค์นี้ถูกไหมครับเพราะในหนังสือท่านก็มีผมพูดถูกไหมครับนะครับมันก็แค่นั้นเองนะคุณพี่นะครับ แล้วก็นะครับชิ้นที่สี่นะครับเป็นเขี้ยวนะครับเขี้ยวเสือไฟนะคุณพี่นะครับ นี่นะเอาไว้การพูดผีปีศาจนะครับเก่าๆเดิมๆกันเลยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้จานนะนะครับ ก็ใครได้ไปก็นะครับจะไปลงหรือไม่ลงก็แล้วแต่นะครับเพราะ พวกนี้นะครับเป็นของทนสิทธิ์นะครับเนาะเขี้ยวเสือต่างๆนะครับเขี้ยวเสือโคร่งเขี้ยวเสือไฟอย่างเงี้ยนะครับ เขาเป็นเจ้าป่านะพวกนี้นะเนาะเขามี พุทธคุณในตัวอยู่แล้วนะนะครับเนาะ ก็แสงนะแสงไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะพอดีนะพอดีมาค่ำแล้วนะครับเนาะ นะครับมาถึง สองหมื่น กันตอนค่ำก็เล่นกันตอนค่ำนี่แหละนะพอดีนะ แล้วก็องค์สุดท้ายนะครับเนาะเป็น พระพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับเนาะหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับเนาะนี่นะ นี่นะครับ ดูนะครับดูด้านหลังนะพอดีนะดูด้านหน้านะ นะครับก็ อ่ะเดี๋ยวคุณไม่เคยเห็นก็เอ้ย พ่อเอียอะไรอย่างนี้ไม่เคยเห็นนะก็ดูแนวทางการเล่นหานะครับ นี่นะครับผม เห็นไหมครับ ก็เล่นได้หมดนั่นแหละเพื่อนพี่นะเนาะเว็บจงเว็บจูนะครับเดี๋ยว เขาก็เล่นกันทุกเว็บเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ นะครับจะได้ดูแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แบบ อยากจะให้อะไรก็ให้นะพี่นะก็ดูแนวทางการเล่นหานะครับเว็บยูก็เล่นนะครับเดี๋ยว พระผงพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับหลวงพ่อเอียนะครับ วัดบ้านด่านนะครับผม นี่นะครับ นะครับหลังยันนะครับหลวงพ่อเอียนะครับเดี๋ยว พอดีสายตาไม่ค่อย ดูผ่านกล้องนะครับเดี๋ยว นี่นะครับ ก็ดูแล้วกันนะพี่นะ เห็นไหมครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับผม นะนะครับคุณพี่ เพราะองค์อื่นๆก็คงจะแบบผ่านตาเพื่อนๆพี่มาเยอะแล้วนะครับเนาะก็ ทั้งหลวงพ่อกวยศรีวลีนะครับแล้วก็หลวง ปู่ทวดนะครับหลังอู่หลวงพ่อทาบนะครับแล้วก็ เราก็เล่นๆกันมานานแล้วผมก็ทำคลิปมาพอสมควรนะครับเนาะ นะครับก็ เราก็มาดู เนี่ยองค์นี้เคยลงครั้งเดียวนะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ที่แบบ ที่ไม่เคยแบบไม่เคยดูคลิปนะครับก็อาจจะแบบ ไม่รู้จักนะครับเนาะนี่นะครับ หลวงพ่อเอียพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับผมนะเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะหลังอุนะครับ นี่นะครับผมนะ อึบ ก็หนึ่งสองสามสี่ห้ามาแล้วนะนะครับเดี๋ยว จะบอกกฎกติกานะครับเนาะง่ายๆเช่นเคยนะครับผมว่าถ้าคนที่เคยเล่นมาก่อนก็คงจะรู้นะครับแบบเดิมนั่นแหละนะเพื่อนพี่นะ นะครับ ก็ดูเนื้อหากันหน่อยแล้วกันนะนี่นะ นี่นะครับเนาะ ชิ้นแรกนะครับเนาะชิ้นแรกนะครับเนาะหลวงพ่อกวยนะครับเนาะ วัดพระพุทธบาทสระบุรีนะครับดูความคมชัดนะครับดูไขต่างๆนะครับ นี่นะครับ ดูรอยต่างๆนะครับผม แล้วก็นะครับชิ้นที่สองนะครับเนาะหลวงปู่ทวดหลังอู่หลวงพ่อทาบนะครับ ดูเนื้อหานะครับเนาะดูลายๆสีพึ่งเขียวนะครับเนาะ แปลกดีนะครับเนาะที่ที่รุ่นนี้มี เนื้อหาจะจัดจะมีสีพึ่งเขียวนะครับเนาะนะครับ ทั้งๆที่มีการถกเถียงกันตลอดนะครับเนาะแต่ นะครับพระรุ่นนี้ก็มีคนพื้นที่นะครับที่ระยองนะครับ นะครับ ปิดไปบ่อยเหมือนกันเขาบอกว่า ประมาณว่าแบบ ปู่ย่าตายายเขาเล่นเป็นหลวงพ่อทาบนะนะครับ เออนะครับพ่อค้าไม่ขายนะครับก็ดูแล้วกันนะครับดูตรงแขนนะครับเนาะ เห็นไหมครับสีบึ้งเขียวนะครับเนาะ นี่นะครับผมเคยทำคลิปไปนะครับนะว่าเออมันแปลกดีนะครับเนาะที่ สิ่งของนะครับเนาะบางอย่างมันฟ้องตัวเองนะพวกนี้เห็นเนาะ คนพูดไปอะไรก็ช่างเห็นไหมครับเนาะพระกุบางกุนะครับเนาะ พระกุบางกุวัดท่ามาไฟก็ช่างวัดขวางก็ช่างเห็นไหมครับ นะครับ คนแบบมือใหญ่พยายามจะเขี่ยออกแต่มันเขี่ยไม่ออกเพราะอะไรนะครับ นะครับเพราะเนี่ยแหละครับหลวงปู่ทวดหลังอู่อีกอีกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เขี่ยไม่ออกเพราะอะไรนะครับเนื้อหาไงครับ เนื้อหากับฟ้องตัวเองไงครับนะครับว่าเขาเก่าแล้วก็เนื้อหาเห็นไหมครับดูสีพึ่งเขียวเห็นไหมครับ เนื้อหาเขาเก่าเขามี เขามีเสน่ห์นะนะครับแล้วคนดูพระเป็นนะครับเขาเขาไม่เชื่อคนนะครับเนาะเขาเชื่อสิ่งที่เขาเห็น นะครับนะเขาเชื่อสิ่งที่เขาเห็นแล้วก็ มันจะฟ้องทุกอย่างนะครับเนาะแล้วก็ดู นะครับ นี่พระศิวลีนะครับมีย่ามนะครับหลวงพ่อกวยนะครับดูเนื้อหาแล้วกันนะครับ นะครับก็ถึงยุคสบายๆนะพวกนี้นะ นะครับเพราะหลวงพ่อกวยท่านก็สร้างพิมพ์ไม่มีเอ้ยพิมพ์มีย่ามเหมือนกันนะครับเนาะนะครับ ท่านก็จ้างโรงงานสร้างเหมือนกันนะครับผมนะ นี่นะครับผม นะ แล้วก็ดูเขี้ยวนะครับเดี๋ยวจะบอกกติกาแล้วนะครับผมนะ นี่นะครับดูความเก่านะครับเนาะ จะไปลงจานให้อาจารย์ลงหรือ จะใช้แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเนาะเพราะเขี้ยวเสือเขามีพุทธคุณอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเขี้ยวเสือไฟนะครับเนาะ นะครับแล้วก็องค์สุดท้ายนะครับเนาะ เป็นพระสามเหลี่ยมพระพิมพ์สามเหลี่ยมหลวงพ่อเอียวัดบ้านดานนะครับนะ ดูนะครับความแห้งนะครับนะ นี่นะครับผม นะ ก็นะครับมาบอกกฎกติกานะครับเนาะก็คือนะครับผม ผมพูด ว่าใครได้อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับสี่อันดับห้าคือสิ้นสุดนะครับนะไม่มีโต้เถียงนะครับนะก็คิดซะว่านะครับพระท่านเลือกผู้ครอบครองแล้วกันนะครับ อันดับหนึ่งนะครับเนาะ นะครับอันดับหนึ่งจะได้นี่นะครับเนาะพระนะครับ หลวงพ่อกวยวัดพระพุทธบาทนะครับอันดับสองก็นะครับหลวงปู่ทวดหลวงพ่อทาบนะครับ อันดับสามพระศิวลีมีย่ามหลวงพ่อกวยนะครับอันดับสี่เขี้ยวเสือไฟนะครับ อันดับห้านะครับพระพิมพ์สามเหลี่ยมหลวงพ่อเอี่ยวัดบ้านด่านนะครับ กฎกติกาคือนะครับเนาะ ใครเห็นก่อนนะครับแล้วก็เม้นว่านะครับเนาะกดติดตามช่องผมอะนะครับ ตั้งแต่คนที่แบบมีกี่คนนะคนนี้นะ คือสมมุติกดติดตามตอน ห้าพัน ซับก็ ห้าพัน ซับนะครับ นะครับยี่สิบ ซับก็ยี่สิบ ซับนะครับหรือว่าเพิ่งกดติดตามตอนนี้ ก็ได้นะครับเนาะก็บอกกันนะครับว่าผมกดติดตามตอน คนเท่าไหร่เท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับพี่นะเนาะแล้วผมก็จะเม้น แล้วผมก็จะตอบว่าอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามนะครับแล้วก็จบเกมแล้วผมก็ จะแชร์ลิงก์นะครับจะแชร์ลิงก์ไลน์นะครับพี่นะให้เพื่อนพี่นะครับ แอดไลน์มาส่งที่อยู่ผมนะครับนะผมบอกไว้ก่อนนะครับเราฟรีทั้งพระ แล้วก็ฟรีทั้งค่าส่งนะครับอันนี้เป็น เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากผมแล้วกันนะครับนะจากคนที่ มือเล็กๆคนหนึ่งแล้วกันนะครับที่ที่มีความจริงใจให้เป็นพี่ทุกๆคนนะครับนะ นะครับก็โอเคนะครับผมนะประมาณนี้ประมาณนี้นะพี่นะพอดีวันนี้ ทำงานเหนื่อยมากเลยพี่นะที่ไปถ่ายคลิปเห็นหน้านะผมโอ้แก้เมื่อยไปขวดหนึ่งนะนะครับเบียร์ เบียร์ไปขวดหนึ่งโอ้โหเมื่อยจริงเลยพี่นะ วิ่งชานเมืองแล้วมันต้องใช้ความเร็วแล้วก็ต้องกลับมารับเด็กนะพี่นะ มันก็เลย ขอสักขวดหนึ่งนะครับเนาะ นะครับแล้วก็ก่อนจะมา ก่อนจะมาดูพระกันนะพี่นะ ก็โอเคนะครับเนาะก็ตามนี้นะครับก็ถือว่าผม คือ ผมบอกว่าอันดับเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้นคือสิ้นสุดนะครับเนาะไม่มีว่า ผมอยากได้อันองค์นั้นองค์นี้ไม่มีนะครับเพื่อนพี่ก็คิดว่า พระท่านนะครับเลือกผู้ครอบครองแล้วกันนะครับเนาะคิดอย่างนี้สบายใจดีนะครับผมนะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมามาเล่นเกมกันนะครับผมนะ สวัสดีครับ